ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC นะครับทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับหลังจากแอด วางตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาเลข3ตัวแล้วเนาะครับเนาะ ครับเมื่อนี้แอดก็เดินทางมานะครับวัดศรีดารามนะครับพี่น้อง FC ครับเดินทางมาเพื่อเอาตัวเลขแนวทาง มาบนไว้นำปู่เนาะครับเนาะ ครับ มาบนไว้ขอให้เขาขอให้แตกขอให้ปังนะครับ แล้วก็แอดก็จะขอ จับปิงปองนะครับพี่น้อง FC ขอเสียงปิงปองขอ โชคขอลาภลาวพัฒนากับพี่น้อง กับปู่นะครับมื้อนี้ก็ถ้าได้มาชนกันกับตัวเลขของแอดเนาะครับเนาะ ครับก็ ถ้าได้มาชนกันอีหลีเนาะครับเนาะแอดจะฟันตัวเน้นๆให้พี่น้องเฮาเลยเนาะครับเนาะเพราะว่า มื้อนี้ตั้งเดินทางมาทำบุญโดยเฉพาะนะครับพี่น้อง FC ครับเอาตัวเลขมาบนปู่เนาะครับเนาะ ครับมา บนญานะครับศรีดาจันทร์นะครับพี่น้อง FC เอาเข้าไปหา ปู่กับย่าไปนำกันเนาะพี่น้อง FC เนาะ ครับเขามาฮอดมาถึงแล้วนะครับพี่น้อง FC ครับตัวเลขแนวทางก็อยู่ในใจนะครับเฮาเว้ากับ ปู่กับย่าเพิ่นก็รับรู้แล้วเนาะครับเนาะพี่น้อง FC ก็ จะ ได้รู้แนวทางนะครับ ก็แอดก็จะขอแนวทางนำนะครับมื้อนี้พี่น้อง FC ครับมื้อนี้คนบ่หลายเนาะครับเนาะเป็นมื้อวันอาทิตย์แล้วก็ เอา อธิษฐานเอาพี่น้อง FC ครับกราบไหว้ขอพร ปู่ ศรีสุทโธนะครับแม่ย่าศรีปทุมมานะครับพี่น้อง FC ก็ มื้อนี้ก็สิมีโชคมีลาภไปนำกันเด้อพี่น้อง FC เด้อครับก่อนอื่นนะครับเฮาก็เข้าไปกราบไหว้ปู่ ศรีสุทโธนะครับ ปู่ศรีสุทโธนาคราชนะครับพี่น้อง FC ก็ เอาพี่น้องเฮานะครับ เข้าไปกราบขอพรปู่ไปนำกันเนาะ ครับ พี่น้อง FC นะครับที่เคยมาเห็นแล้วนะครับเนาะ ครับ แม่ย่าตะเคียนนะครับ ย่าตะเคียนขอโชคขอลาภกับปังกับแม่นนะครับพี่น้อง FC เอารอให้เพิ่นไหว้เสร็จเรียบร้อยนะครับเฮาจังค่อยขึ้นไป ขอ อธิษฐานนะครับขอโชคขอลาภนำปู่ไปนำกันเนาะพี่น้อง FC เนาะ ครับพี่น้อง FC ก็ ครับแคปหน้าจอนะครับ คำบูชา ปู่ศรีสุโธนะครับเนาะครับพี่น้องเฮาจดแคปไว้แล้วก็ เอาไว้ถ้า ท่องจำไว้นะครับเนาะเวลาเฮาไปบูชานะครับหรือว่าไป อยู่จุดใดที่มี หุ่นของเพิ่นหรือว่ารูป ปั้นของเพิ่นเนาะพี่น้องที่จะได้ เอาไปไว้ถ้าบูชา องค์ปู่ศรีสุโธนำกันนะครับ ครับกายวาจาจิตตังนะครับอหังวันทานาคาธิบดี วิสุท ธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ กายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ ก่อนเฮาสิท่องนะครับเฮาก็ตั้งนะโม3จบก่อนครับพี่น้องซี่เราก็จังค่อย ท่องคาถาของปู่นะครับบูชาปู่ไปนำกันนะครับ เอาแอดขออนุญาตขึ้นไป กราบ ปู่ ขอพรนำปู่สักก่อนนะพี่น้องซี่ยังค่อย จะพาชมบรรยากาศ อยู่รอบข้าง วัง นาคินเนาะครับเนาะหรือว่า หอปู่ ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีดาจันทร์นะครับพี่น้องซี่ วัดศรีดารามเนาะครับเนาะ ครับพี่น้องซี่ครับกะไหว้ปู่นะครับเนาะอธิษฐาน เอา ไปพร้อมๆกันนะครับพี่น้องซี่ขอบุญบารมีปู่นำคุ้มนำคว้างแล้วก็ขอโชคขอลาภ กับปู่นะครับปู่ศรีสุโธนะครับเนาะพี่น้องซี่เนาะ อยากเคยพาพี่น้องเข้ามาหลายรอบหลายเที่ยวแล้วนะครับเนาะ ครับ พี่น้องเฮาก็ ระลึกเอานะครับ คำกับไหว้บูชาปู่กะ ที่แอดถ่ายทำให้พี่ให้น้องเฮาแล้วก็ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอไว้แล้วก็จั่งค่อย แคปหน้าจอหรือว่าเขียนไว้เนาะครับเนาะเขียนไว้แล้วก็จั่งค่อยบูชานะครับอธิษฐานไปนำกันนะครับ ครับมื้อนี้แอดก็จะจับเสี่ยงปิงปองนะครับจะตรงกันกับเลข ที่แอดวางให้พี่น้อง FC เฮาบ่เนาะครับเนาะ ครับขอให้แตกขอให้ปังเด้อปู่ขอให้เป็นตัวเดียวกันเนาะครับเนาะครับจะเสี่ยงปิงปองนะครับพี่น้อง FC เอารอบเดียวจบนะครับพี่น้อง ครับเอารอบเดียวจบเนาะพี่น้อง FC เนาะเพราะว่า แย้มๆออกมาเห็นแล้วนะครับเนาะ ครับ พี่น้อง FC ขนลุกเลย นะครับเนาะตรงกันกับเลขตัวที่แอด จะเน้นให้พี่น้องเข้านะครับ7667นะครับพี่น้อง FC 9779นะครับกลับหัวกันนะครับพี่น้องครับ ว่าจะจับเลข3ตัวนะครับแต่ว่าผู้ให้2ตัว เอาบ่โลภมากนะครับพี่น้องผู้ให้เท่าใดก็เอาเท่านั้นเนาะครับเนาะ ครับลาวพัฒนางวดประจำวันที่26นะครับ สิงหาคม2567นะครับพี่น้องที่ แคปหน้าจอนะครับ7679นะครับพี่น้องที่ไปกลับน้ำ เอาอำนาจมาจาก กราบลาปูแล้วพี่น้องที่กะ ขอให้พี่น้องเข้าสุข7667 7997นะครับ เอา ขอให้แตกขอให้ปังขอให้แม่นนะครับ เอากลับ ล่า แม่ยาศิลาจันทร์ทำกันนะครับพี่น้องที่แอดจะเดินทางไปต่อที่คำชะโนดนะครับเนาะ กลับไปไหว้ปู่ฤาษีนะครับ ครับไหว้ปู่ฤาษีแล้วก็จังค่อย สิเดินทางนะครับพี่น้อง FC ครับ ครับนี่คือคำบูชา ปู่ฤาษีนะครับเนาะพี่น้อง FC ครับนับ ท่านใดที่นับถือปู่ฤาษีนะครับ ครับจดไว้แล้วครับแคปหน้าจอไว้นำแล้วครับเพื่อพี่น้องเราอยากท่องอยากบูชาเนาะครับเนาะ ตั้งนะโมสามจบนะครับแล้วก็ มีคำบูชาอยู่นะครับพี่น้อง FC ครับต่างกันกับคำบูชา พระพุทธเจ้านะครับเพราะว่าเป็นปู่ฤาษีนะครับเนาะพี่น้อง FC ก็ เพิ่นก็เป็นผู้มีศีลถือศีลนะครับ สามารถย่างรู้ได้ทุกอย่างคือกันนะครับเนาะปู่ฤาษีนะครับ ครับ ปู่ฤาษีนะครับเพิ่นก็มาขอแนวทางลาวพัฒนาอยู่นี่แหละพี่น้องที่แต่ว่าแอด พันในภาพปู่มาเพราะว่าอยากให้ปู่พักผ่อนก่อนเนาะพี่น้องที่ ครับปู่จะได้มีแฮง มาขอเลขขอโชคขอลาภอยู่ หม่องนี้อีก ครับรอคลิปต่อไปเด้อพี่น้องที่ครับรอคลิปต่อไปเราแอดจะพาปู่เดินทางมาอีก ให้พี่น้องเห็นอีกเทื่อนึงนะครับเนาะ เอาบูชาปู่สก่อนยังค่อยเดินทางนะครับ สาธุเด้อปู่ครับมื้อนี้ก็ เซียนนาดีนะครับ ใน นามตัวแทนของพี่น้อง FC ทุกคนบูชาแล้วก็ขอให้พี่น้อง FC ของเซียนนาดี สมาชิกอยู่ในห้องของเซียนนาดีโชคมัน บ่ว่าจะเป็นอยู่ในเพจ อยู่ทางช่อง YouTube FC ทาง เพจ Facebook นะครับ ทุกเพจทุกกลุ่มเนาะครับเนาะให้โชคให้มันไปนำกันงวดนี้ครับ ลาวพัฒนานะครับ ครับตัวเลขเอามาบนไว้นะครับ ตรงกันเป๊ะเลยพี่น้องซี่ครับ แอดเอา69เอา6776นะครับ7997มาบนปู่ไว้เนาะครับเนาะ เอาปู่ให้เห็น แบบเต็มหูเต็มตาแล้วพี่น้องซี่ครับ ก็รอบนี้ก็ขอให้โชคขอให้หมานขอให้แตกขอให้ปังสวัสดีครับ ครับพี่น้องซี่นะครับอธิษฐานเอานะครับเนาะโชคลาภวาสนา ครับ การเงินการงานพี่น้องเฮาทุกคนเนาะครับเนาะอธิษฐานเอาแล้วก็ ภาวนา จิตในถึงปู่นะครับนั่งสมาธิ <coughs> กรวดน้ำนะครับทำบุญแล้วก็ เฮาจะได้โชคได้ลาภนะครับพี่น้องซี่ครับแอดเดินทางมามื้อนี้เพื่อ แสวงบุญอย่างเดียวนะครับมื้อนี้ก็เอาตัวเลขมาบนไว้นะครับอยู่ศรีดารามนะครับเนาะ ครับมาบนปู่เพิ่นไว้นะครับ บนปู่แล้วก็ก่อนสิบนปู่ ขอตัวเลขแนวทาง นำปู่ก่อนว่าถ้า อธิษฐานเอาว่าถ้ามันสิออก เลขนะครับตัวที่แอดเอามา บนปู่ไว้เนาะครับเนาะ ก็ขอจับปิงปองให้เป็นตัวเดียวกันนะครับพี่น้องซี่ ครับจับได้อีหลีพี่น้องซี่เห็นกับหูกับตาแล้วนะครับเนาะ เอา ทุกอย่างเนาะครับเนาะ <coughs> เปลี่ยนแค่แนวทางนะครับพี่น้องเฮา เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ถ้าผู้ใดยังเชื่อมั่นในตัวของแอดนะครับก็ โปรดใช้ พิจารณา <laughs> ไม่บอกได้ดอกเสี้ยนนาดีก็ได้บอกบ่เก่งนะครับพี่น้องซี่แต่ว่ามอบให้พี่น้องเฮาด้วยความจริงใจนะครับเนาะ และความซื่อสัตย์นะครับ สงสัยจะไปตัดต่อคลิปอีกหลายอยู่เพราะว่าเว้าซ้ำกันหลายคำนะครับเนาะ สวัสดีพี่น้องเฮากันหลายครั้งหลายรอบแล้วนะครับพี่น้องซี่ครับ หวังว่าพี่น้องเฮานะครับ จะเอาไปพิจารณานะครับกับตัวเลขแนวทางของแอปนะครับเนาะก็ขอให้โชคขอให้มันขอให้แตะขอให้ปังนะครับเนาะ ครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเอาไว้นะครับเนาะ ครับเสียนาดีกับสิพาพี่น้องเฮา เดินทางต่อนะครับเนาะ